อืม
สวัสดีครับวันนี้กับผมสามที่สุดที่นครนะครับจะพาทุกท่านนะครับได้มาชมความงามความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังนะครับของพระธาตุมหาชัยซึ่งเป็นพระธาตุประจำคนเกิดวันพุธ กลางวันนะครับซึ่งวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณ
อืม
ตำบลมหาชัยนะครับอยู่บ้านมหาชัยตำบลมหาชัยอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมจะสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราตามไปชมนะครับวันนี้เรามีท่านผู้รู้ท่านผู้อาวุโสนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ มีความ รู้ประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้ของพระธาตุแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้สัมภาษณ์ท่านอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเราตามไปชมความสวยงามครับเชิญครับ
โอเค
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ ด้านหน้าสรีระสังขารขององค์หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยหรือว่าเป็นพระเกจินะครับคือ พระสุนทรธรรมกรนะครับ หรือว่าหลวงปู่คำพันธ์ที่ชาว จังหวัดนครพนมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศไทยได้รู้จักนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับท่านพัฒวัฒน์เอี่ยมสงนะครับซึ่งตำแหน่งของท่านก็คือผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ ท่านเป็นผู้รู้เป็นผู้ มีความเข้าใจในเรื่องขององค์หลวงปู่คำพันธ์มากนะครับวันนี้เราจะมา เรียนถามท่านว่า องค์หลวงปู่คำพันธ์เนี่ยมีความเป็นมามาสร้างวัดยังไงนะครับแล้วก็ จุดเริ่มต้นของการสร้างพระธาตุประจำวันเกิดเป็นมาอย่างไรครับขออนุญาตเรียนถามเลยครับ
ครับก็กราบสวัสดีท่าน ผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส ที่ดีที่ได้มา กราบสรีระสังขารของหลวงปู่คำพันธ์แล้วก็ มี น้องคชิตได้มาทำคลิปเพื่อที่จะ สัมภาษณ์ เพื่อที่ให้ผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันนะครับ สำหรับ หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยนั้นนะครับ ซึ่ง ท่านก็เกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2458 นะครับ แล้วก็ท่านก็ได้มาพาชาวบ้าน บ้านหนองหอย ที่อำเภอนาแก รวบรวมไพร่พล มาสร้างวัด มหาชัย แห่งนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 94 95 นะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้นะต้องกราบขออภัยอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อย นะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับท่านก็ได้มาดำริที่จะสร้าง องค์พระธาตุมหาชัย ขึ้นมาซึ่ง การดำเนินการของพระธาตุมหาชัยนั้นท่านจะ สังเกตว่ารูปแบบ ขององค์พระธาตุมหาชัยนั้นจะเป็นแปดเหลี่ยมนะซึ่งจะไม่เหมือนกับ องค์พระธาตุพนมหรือบริวารขององค์พระธาตุพนมที่ ท่านผู้ชมจะรับรู้รับทราบ กันทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับองค์พระธาตุมหาชัยนั้น หลวงปู่คำพันธ์ได้เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปว่า ท่านก็มี อะไรที่ดลจิตดลใจที่จะให้ ท่านสร้างพระธาตุมหาชัยโดยที่ ท่านก็จะไปหาดูแบบดูรูปแบบ ของเจดีย์ทางภาคเหนือ
อืม
ซึ่งสมัยนั้นก็จะมี หน่วยทหาร อากาศซึ่งอยู่ที่สนามบินนครพนมก็คือฝูงบิน
สอง
238 ในปัจจุบัน นะครับซึ่งก็จะมีทหารมาประจำการอยู่ที่นี่ นะแล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นผู้บังคับบัญชา ของทหารอากาศก็ได้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ก็ได้ภาวนาตัวที่จะรับใช้ดูแล ท่านก็ได้ นำหลวงปู่ไปดู เจดีย์ทางภาคเหนือนะครับทางภาคเหนือซึ่ง ก็แถบสุโขทัยแถบ ทางโน้นซึ่งเป็นเมืองเก่า
ครับ
อาณาจักรยุคเก่ายุคสุโขทัย ประกอบกับนะ พอไปดูมาแล้วท่านก็มาให้คนออกแบบครับซึ่งก็ได้เป็นรูปเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับทรงแปดเหลี่ยม
อืมครับ
<coughs> อย่างที่เห็นในปัจจุบัน ซึ่งเดิมนั้นก็จะเป็นการก่ออิฐศิลาแดงศิลาแรงซึ่งเป็นอิฐแดงๆก้อนสีแดงๆเอามาทำเป็นฐาน
เป็นก้อนสีแดงๆครับ
นะกว้างยาวประมาณ 15-16 เมตร
ครับ
นะแล้วก็สูงประมาณสัก 10 เมตรทำเป็นชั้นๆขึ้นไปแล้วก็ ในปี ในวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
2518ครับ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ ก็ได้เสด็จมาประกอบพิธีบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อ
ที่บริเวณเจดีย์ของวัดพระธาตุมหาชัย พร้อมกับมาเวียนทักษิณาวัตร3 รอบ
มาเวียนเทียนตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มาเวียนทักษิณาวัตร3 รอบซึ่งตรงกับวัน วิสาขบูชา
อ๋อ
เพ็ญเดือน 6นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนั้น ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ ขึ้นมาโดย มีการออกแบบซึ่งในสมัยนั้น นายกพิสิทธิ์ปิติพัฒน์ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองนครพนมก็ได้เอา ผอ.
เอากองช่าง
ครับ
ของเทศบาลมาออกแบบเป็นเข็มเจาะ นะเข็มเจาะรอบองค์พระธาตุพนมองค์เดิม
อืมครับ
แล้วก็มาดำเนินการก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์ องค์พระธาตุที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน นะสูงสง่าสวยงาม แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาท สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็เสด็จแทนพระองค์
อ๋อฮะ
มาเป็นประธานในพิธียกฉัตร นะสมโภชองค์พระธาตุมหาชัยองค์ปัจจุบัน
โอ้
นะในสมัยนั้นนะครับซึ่ง
ผมฟังแล้วขนลุกเลยครับท่าน
นะเพราะฉะนั้นนะพระธาตุมหาชัยนั้นก็จะเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ประกอบไปด้วย พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะพระอัญญาโกณฑัญญะพระอนิรุทธ
อืม
นะแล้วก็พระโมคคัลลา นะ 4-5 รูปนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์พอสมควรนะครับซึ่ง
ครับ
นะผู้คน ที่มากราบไหว้โดยเฉพาะ นะเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธ กลางวันนะครับนะก็จะหลั่งไหลมานะทั่วประเทศแล้วก็มาขอพร
ครับ
ขอบารมีขององค์พระธาตุมหาชัย ขอบารมีของ นะองค์หลวงปู่คำพันธ์และก็ในที่นี้นะครับในวัดพระธาตุมหาชัยนั้น ก็ยังมีพระพุทธรูปพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะ ทองสำริดที่หลวงปู่คำพันธ์ได้ดำเนินการ นะ
หล่อขึ้น
หล่อขึ้น ในสมัยก่อนนะซึ่งก็มีที่กุฏิหลังเดิมของหลวงปู่
อ๋อครับ
นะแล้วก็ถึงวันสงกรานต์ก็จะ อัญเชิญท่านลงมาสรงน้ำนะซึ่งปีนี้ก็ ไม่ได้มาร่วม
ครับ
สงนะซึ่งทุกปีนั้นผมจะต้องมาสรงน้ำพระพุทธศักดิ์สิทธิ์
ครับ
กับพระพุทธรูปต่างๆที่ทาง พระอาจารย์สมัย นะ ซึ่งปัจจุบันก็รับเป็นเจ้าวาด
เป็นเจ้าวาดที่นี่นะฮะ
นะครับเป็นเจ้าวาดที่นี่ซึ่ง นะพระครูชยาภิวัฒน์ นะหลวงพี่สมัยซึ่งก็จะเป็นเจ้าวาดที่ดูแลสืบทอดเจตนารมณ์
ของหลวงปู่
ของหลวงปู่คำพันธ์ซึ่ง
ครับ
ท่านก็ดูแลปฏิสังขรณ์บูรณะ สิ่งปลูกสร้างต่างๆ พัฒนาต่างๆจนกระทั่ง มีความสวยงามในปัจจุบัน แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการจัดทำการก่อสร้าง เมรุ
เผาศพ
เพื่อที่จะ ดำเนินการ จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพสรีระของหลวงปู่
ครับ
คำพันธ์โคสปัญโยหรือพระสุนทรธรรมกร ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ได้กำหนดนะครับซึ่งก็คงจะต้องขอ พระราชทานเพลิงศพไปอีกทีหนึ่งแล้วก็แล้วแต่ทาง พระราช
สำนักงานพระราชวัง
ทางสำนักพระราชวังจะท่านนั้นตอบรับตรงนี้ก็ อยากจะฝาก ทุกท่านนะครับว่า วัดพระธาตุมหาชัย วัด พระสุนทรธรรมกรหรือหลวงปู่คำพันธ์แล้วก็พระพุทธศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในบริเวณวัด พระธาตุมหาชัยแห่งนี้เป็น สถานที่ที่สำคัญและก็มี เป็นสถานที่ที่หลวงปู่คำพันธ์ได้ดำริ มาสร้าง บ้านแปลงเมืองจากเดิมที่เป็นป่าเป็น ทุ่งนาก็จนกระทั่งเป็นหมู่บ้านที่
ใหญ่โต
ใหญ่โตพอสมควรนะครับแล้วก็ ศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ รวมทั้งต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือมาเลเซีย หรือที่อื่นๆนะครับก็จะรู้ถึง วิทยาคมของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยซึ่ง ท่านได้รับสมญานามว่าเทพเจ้า
ลุ่ม
ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ จะเกี่ยวพันกับ พญานาคซึ่งในขณะนี้ก็ มีพญาศรีสัตนคราชที่นครพนม แล้วก็ ส่วนพญานาค ท่านอื่นก็อาจจะมีปกปักรักษาเมืองนครพนมปกปักรักษา ชาติบ้านเมืองของไทยเราอยู่เพราะฉะนั้น ในโอกาสจังหวะตรงนี้ก็ขอ อาราธนาบารมีขององค์พระธาตุพนมบารมีของพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ บารมีของพระเดชพระคุณพระสุนทรธรรมกรหลวงปู่คำพันธ์ ปู่นาคราชทุกๆรูปทุกนาม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน รวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่จะ มีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างที่จะลำบากเนื่องจากว่ามีโรคระบาดโรคโควิด -19 เพราะฉะนั้นก็ขอให้ บารมีขององค์พระธาตุมหาชัยบารมีของพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ บารมีของพระเดชพระคุณพระสุนทรธรรมกรหลวงปู่คำพันธ์ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใน จังหวัดนครพนมหรือในสากลโลกรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวัน ฉลองของ เมืองกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นวันที่ 21 เมษายน
ครับ
ตั้งแต่พุทธศักราช 2325 จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ขอบารมีของบูรพมหากษัตริย์
ครับ
หลักบ้านหลักเมืองเจ้าพ่อศาลหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระเจตคุป พระสยามเทวาธิราชเจ้าแล้วก็ บารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จงปกปักรักษาคุ้มครองพวกเรา ทุกคนปกปักรักษาชาติบ้านเมือง ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ให้ทุกคนได้พ้น ปัญหาอุปสรรคต่างๆไปด้วยดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะทาง น้องคันชิต
ครับ
นะครับ แล้วก็ทีมงานผอ.นงรักที่ได้มาร่วม กันดำเนินการในครั้งนี้ครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปชม นมัสการองค์พระธาตุซึ่งอยู่ด้านหลังศาลาการเปลี่ยนแห่งนี้นะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการพัฒวัฒน์เอี่ยมสมนะครับ
ครับ
เราจะไปชมพระธาตุมหาชัยต่อว่าสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราตามกันไปครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไป ไหว้พระธาตุมหาชัยนะครับซึ่ง เราจะมองเห็นยอดพระธาตุมหาชัยอยู่ตรงฝั่งนั้นนะครับ
พิพิธภัณฑ์
นี่คือพิพิธภัณฑ์พระสุนทรธรรมกรนะครับซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ของ หลวงปู่คำพันธ์นะครับวันนี้ปิดทำการนะครับวันนี้ <laughs> ปกติก็จะเปิดให้ ผู้คนเข้ามานมัสการนะครับ ซึ่งข้างในจะเป็นเรื่องราวขององค์หลวงปู่คำพันธ์นะครับภายในนะครับ
หน้าบันนั้นจะเป็นมีตาพบร ซึ่งในหลวงพระราช ได้มีพระบรมราชานุญาต
มีพระบรมราชานุญาต
โอ้พปลนั่นไง เราไม่ได้สังเกตนะน่ะ
อุโบสถที่สร้างตั้งแต่ประมาณปี 2526
อ๋อครับ2526ผมยังไม่เกิดเลยครับท่านครับ
ยังไม่เกิด
แก่นะครับ
ครับ แล้ว
30-40 ปีแล้วนี่
ข้างบนก็จะมีพระพุทธรูป ซึ่งแกะด้วยไม้สะเดา ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นข้างบน
ตรงหอนี้ใช่ไหมครับ
หอพระหอระ
เรียกว่าเป็นหอระฆัง
เป็นหอพระหอระฆัง
อ๋อ
เป็นพระพุทธรูปที่แกะด้วยไม้สะเดา
ครับ
นะซึ่งสมัยนั้น ท่านผบ.เสวตผบ.เรือนจำนครพนม เป็นผู้ดำเนินการ
แล้วก็เอามาถวายหลวงปู่ใช่ไหมครับ
มาถวายหลวงปู่
ตรงนี้คือ
เมน
ตรงที่ที่ทำเป็นเมนที่จะถวายเพลิงสรีระสังขารนะครับ
พระราชทาน
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างนะครับ
ซึ่งก็คืบหน้าไปเยอะ
โอ้ นานแล้วเนาะก็ไม่ได้เคยแวะตั้งนานแล้ว
ครับพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณพระสุนทรธรรมกรนะครับ หรือหลวงปู่คำพันธ์โคสัพพัญโญนะครับซึ่งช่วงนี้อยู่ในช่วงของการก่อสร้างอยู่นะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง องค์พระธาตุมหาชัยนะครับซึ่งเป็นพระธาตุทรงแปดเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ นี่คือภาพที่อยู่ ทิศไกลนะครับอยู่ทางไกล โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่ทางเข้านะครับทางเข้า นี่คืออิฐศิลาแรงที่ท่านพูดถึงใช่ไหมครับ
ใช่ฐานเดิม
นี่คือฐานเดิมของ
ของพระธาตุมหาชัย
พระธาตุมหาชัยนะครับ
ครับแล้วก็จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ ตอนที่สมัยที่เริ่มสร้างนะครับซึ่ง ทางช่างนั้นได้วางกล่องเครื่องมือไว้
ครับ
บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี งูหรือมีพญานาคน้อย
ครับ
ที่อยู่ในกล่องนะครับซึ่งตรงบันไดตรงเนี้ย
อ๋อ ครับ
ซึ่งจะมีพระ พญานาค มาคอยปกปักรักษา
ครับ
องค์พระบรมสารีริกธาตุ
สารีริกธาตุ
ของพระธาตุมหาชัยที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็
อ๋อ ครับ
หลวงปู่ก็ได้ ปั้นพญานาคไว้ตรงทางขึ้นตรงเนี้ย
ทุกทิศเลยใช่ไหมครับ
ทุกทิศเลยสี่ทิศ
อ๋อมีที่มาว่าตอนก่อสร้างเนี่ย ตอนก่อสร้างคือวางกล่องเครื่องมือแล้วก็จะมี
มีงูแล้วก็มีคนมาพบมาเห็นก็ไปนำเรียนหลวงปู่
งู มาเห็น อ๋อ
แล้วก็ไปได้ไปคุยกันเพราะฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บรรจุที่พระธาตุมหาชัยนั้น นอกจากจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ยังมีพระบรมสารีริกธาตุของพระอรหันตธาตุมีพระอัญญาโกณฑัญญะ
ครับ
พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระมหากัจจยานะ
พระอานนท์
พระอานันทะและพระอนุรุทธ พระอนุรุทธะซึ่งหลวงปู่ประพันธ์ได้เป็นผู้รวบรวม
ครับ
แล้วก็เอามาบรรจุไว้ที่นี่ แล้วก็มาให้พวกเรา ได้กราบไหว้บูชานะครับเพราะฉะนั้น
ได้กราบไหว้นะครับ
พระธาตุมหาชัยตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุมหาชัยที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความ เป็นสิริมงคลของผู้ที่ได้มากราบไหว้ไม่ใช่เฉพาะของคนที่เกิดวันพุธนะครับ ของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ก็มากราบไหว้ได้นะเป็นพระธาตุที่ จะมากราบไหว้แล้วก็อาจจะทำให้ มีความสุขมีความสำเร็จ มหาชัยก็คือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนจะมาสัมผัสได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้ายังไงก็เชิญชวน ท่าน ที่มีจิตศรัทธาที่จะมา กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุ นอกจากที่พระธาตุพนมบรมเจดีย์ แล้วนะแล้วก็มีพระธาตุประจำวันเกิด ในจังหวัดนครพนม นั้นไม่ว่าจะเป็นพระธาตุถ้าเป็นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ก็จะเป็นพระธาตุพนมถ้าเป็นผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็จะเป็นพระธาตุเรนู นะผู้ที่เกิดวันอังคารก็จะเป็นพระธาตุศรีคูณที่อำเภอนาแก นะแล้วก็วันพุธกลางวันก็จะเป็นพระธาตุมหาชัย ที่แห่งนี้ นะซึ่งตั้งอยู่ที่ ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปากซึ่งห่างจากเส้นทาง สายสกลนครนครพนม เข้ามาอีกประมาณสัก1 กิโลเมตร นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนก็จะเป็นพระธาตุที่วัดมรุกขนคร ถ้าเป็นพระธาตุ ประจำวันเกิดวันพฤหัสก็จะเป็นพระธาตุประสิทธิ์ ที่อำเภอนาว่า นะแล้วก็พระธาตุท่าอุเทนก็สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันศุกร์นะครับขอโทษครับวันศุกร์แล้วก็ถ้าเป็นผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็เป็นพระธาตุนคร อยู่ที่วัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เพราะฉะนั้น นะทุกท่านที่จะมาไหว้พระธาตุประจำวันเกิดก็ต้องออกแต่เช้า นะท่านสามารถที่จะ ไปไหว้พระธาตุพนมก่อนแล้วก็วนไปพระธาตุเรนูไปพระธาตุศรีคูณมาพระธาตุ พนม มาพระธาตุมหาชัย ไปพระธาตุประสิทธิ์ ไปพระธาตุท่าอุเทนแล้วก็ไปที่พระธาตุนคร
ครบ7 วันพอดีนะครับอาจารย์อ๋อครับ
ครบ 7วัน นะก่อนไปพระธาตุพนมก็อาจจะแวะไหว้พระธาตุ
มรุขนคร
วัดมรุกขนครก่อน
ครับ ซึ่งเป็นพระธาตุประจำคนเกิดวันพุธเวลากลางคืนนะครับ
กลางคืนเพราะนั้น ตรงนี้ก็จะทำให้ครบ ทั้ง7วันแล้วก็ต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้าๆนะถ้าท่านจะสะดวกอาจจะต้องเตรียม
ครบทั้ง7 วัน ครับ อาหาร
ดอกไม้ธูปเทียนไว้ในรถลงรถแล้วก็ไหว้เลยไม่งั้นก็จะต้องใช้เวลานาน
อ๋อ ครับ
อาจจะมืดค่ำอาจจะไม่ทันนะครับเพราะนั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งมงคลของจังหวัดนครพนม นอกจากที่ จะมีพระธาตุทั้ง7ทั้ง8พระธาตุแล้วเนี่ยเราก็ยังมี ปู่พญาศรีสัตนคราช
พระธาตุนะครับเรียกว่าพระธาตุมหาชัยที่ ได้พูดถึงนะครับนี้ เป็นพระธาตุทรงแปดเหลี่ยมนะครับอย่างที่ท่าน พัทวัฒน์ได้ กล่าวว่า เป็นพระธาตุประจำของคนที่เกิดวัน <coughs> วันพุธในเวลากลางวันนะครับก็ท่านใดได้มากราบมาไหว้นะครับ เป็นพระธาตุที่มีความสวยงามโดดเด่นนะครับ ประวัติต่างๆตามที่ได้นำเรียนนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในนะครับ ก็เป็นพระธาตุที่ พระเจ้าแผ่นดินนะครับ รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 นะครับได้ เสด็จมาบริเวณนี้ซึ่ง รัชกาลที่ 10 พระองค์เสด็จมาเป็นตัวแทนพระองค์เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศที่ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ มาเสด็จมาเป็นผู้แทนพระองค์ในการประกอบพิธียกฉัตร พระธาตุนะครับ
เป็นมากี่ปีแล้ว